สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง บริหารงานโดย ดอกเตอร์เอกวัฒน์ ล้อสุนิรันดร์ ได้ใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมกับบุคลากรในองค์กร เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ชัดเจน โดยใช้หลักธรรมาภิบาล สร้างแรงจูงใจ เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ไปสู่เป้าหมายการศึกษาของชาติ ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรที่มีความปลอดภัย มีความสุข และมีคุณภาพสูง โดยมีพันธกิจ หนึ่ง บริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่และสถานศึกษา ให้บริการและจัดการเรียนการสอนที่มีความปลอดภัย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และภัยจากรูปแบบอื่น สอง พัฒนาสำนักงานเขตและสถานศึกษาให้มีมาตรฐาน สาม พัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีคุณธรรม มีความรู้ มีทักษะชีวิต ทักษะวิชาชีพ ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รักความเป็นไทย และเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ สี่ สร้างโอกาสและความเสมอภาคให้กับผู้เรียนทุกคน อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ห้า ส่งเสริมการพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นมืออาชีพ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ หก พัฒนาระบบการบริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมาภิบาล มีการกระจายอำนาจ เน้นการบูรณาการ การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง ประกอบด้วย หนึ่งร้อยสามสิบแปด โรงเรียน ครอบคลุมพื้นที่ สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอบางปะกง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว และอำเภอบ้านโพ โครงสร้างการปฏิบัติงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง นำโดย ดอกเตอร์เอกวัฒน์ ล้อสุนิรันดร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ร่วมกับนายชัยนรินทร์ วอสะอื้นลำ นางเจือศรีภูลพิพัฒน์ และนางดวงใจชัยสิทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ โดยแบ่งฝ่ายการบริหารงานประกอบด้วย เก้า กลุ่มงาน หนึ่ง หน่วยตรวจสอบ เพื่อขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุตามเป้าหมายวิสัยทัศน์ และพันธกิจขององค์กร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง ร่วมกับคณะทำงานประกอบด้วย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ที่ปรึกษาด้านกฎหมาย ที่ปรึกษาด้านวิชาการ ที่ปรึกษาด้านกิจกรรมนักเรียน และมีคณะทำงานในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้แก่ คณะกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมิน และนิเทศการศึกษา ประธานที่ปรึกษา สี่ อำเภอ ประธานกลุ่มวิชาการ สิบสอง กลุ่ม กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนขนาดเล็ก ผู้บริหาร หนึ่งร้อยสามสิบแปด โรงเรียน ดอกเตอร์เอกวัฒน์ ล้อสุนิรันดร์ บริหารงานโดยใช้ แปดริ้วหนึ่ง โมเดล มากำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ขับเคลื่อนองค์กร ส่งเสริมและพัฒนาให้บุคลากร มีบุคลิกภาพที่ดี มีกัลยาณมิตร มุ่งคิดแบบประชาธิปไตย พร้อมรับใช้เต็มเวลา พัฒนานวัตกรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีใจมุ่งมั่นทำงาน เน้นบริการสู่ความเป็นเลิศ นำมาซึ่งผลความสำเร็จ โสธรโมเดล Social Skill มีทักษะชีวิต Occupation Skill มีทักษะอาชีพ Thinking and Technology มีความสามารถด้านการคิดและการใช้เทคโนโลยี Healthy and Honesty มีสุขภาพดีและมีความซื่อสัตย์สุจริต โอเน็ต ผลการทดสอบ โอเน็ต มีการพัฒนา Reading Literacy อ่านออกเขียนได้ National Test ผลการทดสอบ เอ็น ที มีการพัฒนา และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดอกเตอร์เอกวัฒน์ ล้อสุนิรันดร์ ได้นำแนวทางการบริหารงานโควิด สิบเก้า โมเดล พร้อมมาตรการความปลอดภัย เพื่อนำองค์กรก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ นำองค์กรก้าวสู่วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาองค์กร ปรับการเรียน เปลี่ยนการสอน ฉับไวก้าวทัน ชัดเจน โปร่งใส เพื่อนำพาองค์กรสู่การบริหารงานต้องมาเป็นที่หนึ่ง และเป้าหมายในการพัฒนาองค์กร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ Triple H Model Healthy นักเรียนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคนปลอดภัย Happy สำนักงานและสถานศึกษาแห่งความสุข High Quality คุณภาพการบริการสูง ณ เขตพื้นที่ คุณภาพผู้เรียนสูง ณ สถานศึกษา เพราะเราเชื่อว่า ไปคนเดียว ไปไม่ถึงเส้นชัย ต้องรวมพลังกายใจ แล้วก้าวไปพร้อมกัน